อันก็คิดว่าบักพริกนี่มันสิอันแก้ให้บ่เริ่มแล้วอากาศเริ่มเย็นลงแล้วล่ะยามมื้อเช้ามีแม่ขนิงแล้ว ลูกก็ซอยแม่ทำมาหากิน
Få den? Nej, ingenting hosta.
โอเค
De, de har kamera i näsan, de kollar.
อืม เออ นี่มินความผิดอันสวัสดีค่ะคุณไปตากแดดไว้ เอาใส่ขวดไปตากบ่แม่นตากแดดดอก เอาว่างไว้อยู่ให้ได้อาทิตย์หนึ่งบัดนี้ป้าไปอันดู เมื่อวานนี้โทรหาอ้ายอ้ายก็บ่รับสาย ขอบคุณหลายๆที่มาเปิดหูเปิดตาไว้ให้นั่นเขาเจ้าพาจัดงานจัดหยังในอันวัดในโรงคลอนหนาฮ้อนหนาฮ้อนจังสิเพิ่นก็สิพาจัดงาน ก็ไปเมืองนั่นเมืองนี่พุ่นเอามาใส่ตำทั่วแซ่บๆมะเขือเขือน้อย อยากให้บ้านเฮาปลูกจังซี่ล่ะล่ะเพราะว่าปลูกไว้อย่างน้อยๆปลูกไว้คัน <laughs> นี่แหละจ้าพี่น้องเอาเอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งน้ำซุ่มน้ำกัน ผู้ใดฮู้จักบ่หมากนี่ผู้ใดเอิ้นว่าจัง ยานเด้ ผู้ใหญ่ใจพ่ออ่อนหวาน โอ้บ่ได้ท่องโดนแล้วมันลืมแม่เพื่อน ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา โอ้ ลูกอัน ลูกใหญ่เฮาก็เจ็บไว้ลวกอันอันลูกน้อย คนมักคนมีผู้บ่าวรุ่นน้องก็เลยมาบ่ทันแม่นบ่ คุณสายสุดาสวัสดีค่ะ <laughs> ฟังบ่ฟังบ่กันฟังขอหนึ่งแน่ กันฟังขอกดหนึ่งมาแน่
De tar blod idag också.
อ๋อแม่ ละ
De kollar, kollar, tittar i näsan, tittar i munnen.
อ่า
Det är, det är inga bra att dricka.
จริงอ่ะบรอ
Nej, det
ถ้าพวกน้องๆเพื่อนฮอดไปลองสารพันกับไปฮอดลองฮอดเยอรมันพูดได้ล่ะ แม่เลื่อนมา ถ้าพวกน้องๆเพื่อนไปลองสารพันฮอดเยอัน คันบ่พูดบ่คุยบ่เจรจากันก็เสียเวลาทิ่มไปซื่อๆเพิ่นว่าใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ไหมพี่น้อง <laughs> คนมักคนมีผู้บ่าวรุ่นน้องก็เลยมาบ่ทันแม่นบ่ คุณสายสุดาสวัสดีค่ะ คันไปหลายหมองหลายบ่อนเห็นหลายหมองหลายบ่อนมันก็คือว่าเนาะล่ะเนาะมันก็ต้องมีประสบการณ์ อันนี้คือไอ้ของ ที่ฮอร์โมนลดนั่นก็คืออัน <laughs> เพื่อนๆก็ขึ้นหลายหลายค่ะพี่น้อง อันเพราะว่าเขาฮู้เบิดบ่มีดอกผู้สิย่างกันนอกจากเขาสิไปเฮ็ดงานแล้วก็ฟ้าวย่าง <laughs> น้องรักเขาเปิดเว็บไซต์ขายเสื้อคุณลุงเพิ่นอยู่วัดคุณลุงเพิ่นออกจากบ้านเพิ่นมาเพิ่นมาซื้อบ้านไว้เพิ่นพ่อนได้มาเข้าบ้านหลังนี้เพิ่นมาซื้อบ้านหลังนี้ไว้ อันนี้ดกเพราะว่า เอาฮอร์โมนอันนมสด ฮอร์โมนนมสดใส่ผงชูรสหดแม่ล่ะ ไม่เลื่อนเป็นคนหนองบัวลำพูด้วยค่ะ ตอนนี้มาใช้ชีวิตทำมาหากินอยู่ในประเทศสวีเดนกำลังถ่ายทอดสด อัน แล้วเพิ่นว่าสิ้นวาสนาคนเฮามันบ่คือกันดอก <laughs> มีเด้มีคนว่าให้ป้าเด้ อันกินข่อยกินยาน้ำวิตามินซีหลายก็บ่ดีว่าซั่นมันอันมันสิเป็นมีรสหวานจักหน่อยแล้วมันมาคุณวันเพ็ญเพิ่นอยู่ลพบุรีพุ่นเด้พุ่นน่ะเพิ่นมา ไปบ่เจ้าอยากไปเที่ยวลพบุรีบ่ไปอันเที่ยวเมืองเพิ่นไปเบิ่งลิงบ่ไปเยี่ยมน้องลิง เคยไปเที่ยวเมืองลอนดอนเที่ยวนึงแล้ว เพลงนำกัน เห็นบ่เด้เที่ยนนั้นอยู่ไกลกันอยู่ป้าขับรถออกไปหาเพิ่นชั่วโมงนึงพุ่นน่ะค่อยฮอดบ้านเพิ่นแม่ล่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อขอบป้าบ่บ่มีหน่อไม้คือทางเขาเจ้า โอ้ยกันมีหน่อไม้คือทางเขาเจ้านี่มันสิคือกันกับบ้านเฮาคักเลย ขอบคุณหลายๆเด้ออืม เปิดไว้ให้แน่เฮ็ดงาน จะได้ติดต่อกับลูกอยู่มีความคุยกับลูกหลานลุง
อืมครับครับ
<laughs> ค่ะป้าแฟนเขาเก่งเออเขาขายในไอ โอ้ ขอบคุณมากๆค่ะคุณวันเพ็ญ เพื่อนๆพี่น้องที่ผู้ใดบ่เป็นครีเอเตอร์ก็คือกันเนาะจ้ะเนาะทุกๆคนที่กันมากำลังรับชมน้ำกันจ้ามามาผู้ใดว่างแวะเวียนเขาคลอง น้องเป็นนางรอง เหมือนชื่ออำเภอหรืออายคำแนะนำของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ เอามื้อนี้แม่เลื่อนก็บ่มีอีหยังหลายดอกมาคุยมาเจรจากัน ออกไปเพิ่นว่าโอ้เสียดายเนาะยายมีหมู่เขาเจ้าถามอยู่มีถั่วขายบ่จันก็บ่มีเนาะเพราะว่าเฮาก็เอาไว้ถ้ากินเฮาแล้วก็ เห็นเขาเจ้าถ่ายคลิปลงมาเนาะ เขาเจ้าไปเก็บหน่อไม้เก็บเห็ดมีคือกันล่ะกับอันทั้งป่าอยู่เห็ดก็เลยแต่ว่าทั้ง <coughs> ขอบคุณมากๆค่ะ เสียงดี บ่กล้าบอกไผ มันก็ขึ้นบ่ได้ว่ามื้อนี้ ไปอยู่ภาคใดผู้ใดน้อเขียนขึ้นมาบอกแหน่เด้อ อืม แต่อยู่บ้านก็อัน แม่เลื่อนก็บ่เคยอันอันเอาปลูกสู้ลูก มาพ้อพ่อใหญ่ก็มาพ้อพ่อใหญ่อยู่ในงานวัด <laughs> ผู้ลางคนเว้าบ่ถูกว่าอันเพิ่น <laughs> ผู้ใหญ่ใจพ่ออ่อนหวาน <laughs> โอ้บ่ได้ท่องโดนแล้วมันลืมแม่เพื่อน ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาความหวัง ที่ฝังใจอยู่ร้านข้าวขาหมูข้าง <coughs> ว่า สันดอกแม่ว่า ที่เฮามันปล่อยที่ว่างถิ่มไว้ซื่อๆโดยที่บ่เกิดประโยชน์หลาย อันมองอยู่มันจันดอกก็เลยลูกเพิ่น เก็บเอาลูกผักเก็บเอาหน่วยเพิ่นแล้วก็เสียนเอาลวกใส่ถุงใส่ตู้แข็งไว้ถ้ากินช่วงหน้าหนาวเนาะ พุ่นน่ะไว้ถ้าแกงไว้ถ้าออมมา เคยไปเที่ยวเมืองลอนดอนเที่ยวนึงแล้ว กินได้ละบ่ได้ลูกก็บ่ค่อยได้กินหมากผักแบบนี้ เพราะว่าอยู่บ้านมันบ่ค่อยได้ปลูกได้เฮ็ดเนาะ บ้าตีนมือมีเฮาก็ต้องทำมาหากินเฮาก็ต้องเฮ็ดเอาทำเอาเฮาอยากได้เนาะล่ะแม่นบ่ ผู้ใดบ่อยากได้ก็ได้ผัวเฒ่าๆว่าซั่นว่าเอ้า ไปวันนี้พอดีเลยไปปีนั้นก็เลยไปกับพ่อใหญ่ไปกับลุงล่ะอืม ขึ้นอันขึ้นไว้ขอบคุณหลายๆเด้อคุณวันเพ็ญก็ยังเที่ยวมาน้องก็ยากงานหลายก็บ่ค่อยได้มาเท่าใดก็เลยให้ผู้กลาง มาเฮ็ดงานอยู่หนองบัวแล้วล่ะลาตุ้มเป็นจังใด หรืออ้ายมีใครครอบครอง น้องเป็นนางรอง เหมือนชื่อ ต้องเป็นคนปากแดงปากแดงอืม ค่อยสิมีแห้งเดินต่อ มาพ้อพ่อใหญ่กับมาพ้อพ่อใหญ่อยู่ในงานวัด <laughs> ผู้ลางคนเว้าบ่ถือว่า อันเพิ่นไม่เลื่อนเป็นคนหนองบัวลำภูเด้อค่ะ ตอนนี้มาใช้ชีวิตทำมาหากินอยู่ในประเทศสวีเดนกำลังถ่ายทอดสด อัน ยอไอยอไรไอสลูตาหุ่นเข้ามา
Okej.
สวัสดีค่ะคุณลุง ดีขอบคุณหลายๆเด้ออืม เปิดไว้ให้แน่เหตุงาน จะได้ติดต่อกับลูกอยู่มีความคุยกับลูกหลาน
เห็นนาฬิกากำหนด จำใจงดเสียงเพลงบรรเลงเสียที โบกมือลา
เปิด มาเปิดค่าการมองเห็นจ้า ให้อันเจ้านายเพิ่นได้รู้จักตัวตนรู้จักหน้าจักตาอันใส่ตู้แข็งไว้ถ้ากิน ก็จะไปฝากน้าเพี้ยนนั่น สิออกไปวันที่สิบเอ็ดออกไปหาน้าจิ๋มหาน้าเพื่อนน้องสาว เพิ่นซื้อกั้งไว้ให้อันสอง
ได้เจ็บได้ไข้ความจนให้อย่าสิมี ขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ไปใกล้ไปไกล